นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการตรวจวัดตราชั่งนะครับ เพื่อให้ได้มาตรฐานนะครับ นี่ครับ เราจะตรวจทุกปีนะครับ เราจะ ยื่นเรื่องขอให้ทางกรมการค้าภายในมาตรวจวัดตราชั่งให้ทุกปีเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เราก็จะได้รับอนุญาตนะครับ ได้รับใบอนุญาตนะครับ เป็นตราครุฑนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ เนี่ยครับ เพื่อความ ยุติธรรมทุกฝ่ายนะครับ เนี่ยครับ ก็ต้องขอขอบคุณกรมการค้าภายในมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้ให้นะครับ เนี่ยครับ โอ้ ดีมากๆเลยครับ นี่ ก็สบายใจด้วยครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ผิดพลาดมา โอ้โห เสียค่าปรับบานเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ที่ ทำให้ชาวไร่อุ่นใจ มั่นใจ เชื่อมั่นได้ว่าลานของคิมหันต์เนี่ยรับซื้อด้วยราคาที่เป็นธรรม และก็น้ำหนักที่ ได้มาตรฐานนะครับ